สวัสดียามเช้าวันนี้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tip Story ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นบ่ายสามโมงกว่าสี่โมง ปรากฏว่าฝนลงฤดูหนาวค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลย เห็นไหม ว่าไงล่ะคุณพ่อหอยแม่หอยอรุณสวัสดิ์ยามเช้า นะคะ คุณพ่อหอยแม่หอย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tip Story จ้า ดูสิมาหากันแต่เช้าเลย ฝนตกเลยเดินออกมาได้ใช่ไหม ถ้าพื้นแห้งหน้าแล้งอะเดินออกมาไม่ได้ เดินออกมาเราก็จะเก็บให้นะจ๊ะ อืมนี่ไง ออกมาเราก็เก็บ เขาซ่อนตัวอยู่ใต้กระถางมั่งอะไรมั่งเรามองไม่เห็น นี่นะ นี่นะ ผักชี ใบเลื่อย ผักชีป้อมหรือเขาเรียก อะไรอ่ะ บางคนก็เรียกอันนี้ผักชีฝรั่ง เรียกสลับกันไปสลับกันมา อันนี้ต้นขึ้นช่ายค่ะ เห็นไหม เกิดความพยายามแตกแล้วค่ะ ได้กินเป็นประจำค่ะ อันนี้ ต้นตำลึง ที่ตัดแต่ง กิ่งให้สั้นต้นให้สั้นนะคะ แตกยอดเลื้อยขึ้นมาละ ทำเชือกห้อยไว้ให้เขาไต่ เมื่อวานยิ่งได้ฝนยิ่ง เลื้อยไว นี่คืนเดียวเกือบฟุตเลย อันนี้ได้เก็บพริก เด็ดตรงขั้ว นี่เด็ดตรงขั้วแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม อืม แล้วก็คอยสังเกตฝักที่เขาแก่นะคะ บางทีเขาแก่แบบเขียวๆก็มี เขียวแล้วก็เริ่ม เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย แก่ละ เริ่มแก่ละ เนี่ย แบบเนี้ยเริ่มแก่ละ เขาจะเลยเขียวมาหน่อยจะเริ่มออกแดงเรื่อยๆ นี่นะคะ เขาทิ้งใบแล้วเขาก็พยายามแตกยอดใหม่ แตกฝักใหม่ เก็บกินมาหลายเดือนแล้วค่ะ ตลอดฤดูฝนได้เก็บพริกต้นนี้กิน สูงท่วมหัว สูงท่วมกำแพงจนต้องเอาเชือกรัดไว้ พยุงไว้ ออกมาเรื่อยๆค่ะ ไม่หยุด ไม่หยุด เราก็เก็บไม่หยุด เราก็ดูแลเขาเนี่ย เลื้อยขึ้นมาเนี่ย ต้นสูง นี่ก็คือใส่ถุง ประคองไว้เหมือนกัน ใส่จนกระทั่งถุงขาดละ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นพริกที่เขาร่วงหล่นนะคะ แก่ร่วงหล่นไปบ้าง ในนี้ก็จะเป็นใบแมงลักผักแพรว แล้วยังมี ต้นตำลึงอยู่ เห็นไหมคะ เครื่องแกงทั้งนั้นค่ะ เครื่องเทศสมุนไพรไทย ใครที่ทำกับข้าว เครื่องแกงสมุนไพรไทยกินประจำนะคะ รับรองไม่ป่วยบ่อยค่ะ หรือไม่ป่วยเลย เป็นป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่มีมาให้รำคาญเลย เนี่ย ต้นเบี้ยผักอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคอยดูว่า อันนี้จะเป็นใบเลี้ยงออกมาคู่แรกคู่ที่สองกำลังตามมา สูงวัยเพราะว่าเราใส่ถุง เพื่อนๆยกกระถางยกกระบะใส่ถุงเลยนะคะ ต้นไม้เขาจะเกิดความพยายามโตให้พ้นถุง โตให้พ้นสิ่งกีดขวางนี่คือเทคนิค ในการเร่งโต โดยวิธี ธรรมชาติเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ ช่อเขาใหญ่ขึ้นละ นี่ยังเล็กอยู่ นี่ช่อใหญ่ขึ้น ดูชี้กันละนาวชี้กันเป็นแถว นอนอยู่ใต้ต้นไม้ก็มีนะ นอนแม่คุณแม่คุณแม่คุณ โอ้ ย นี่ สวยวันสวยคืนนะคะ